อ่ะเดี๋ยวเรามาเก็บต็อกเลือกตั้งกันอีกสักที่ทุยแบบเกรียงนะ
ครับ
อ่ะติดตามกกตนครศรีธรรมราชนะคะก็ขอบคุณชาวคอนและค่ะที่ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งซ่อๆว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะมาด้วยแรงศรัทธาประชาธิปไตยขณะที่เรื่องร้องเรียนมีเหมือนกันค่ะซ้ำกระทงว่าสิบเรื่องนะคะตอนนี้อยู่ในระหว่างการสอบสวนข้อมูลค่ะ นางสาวนุชนภางลิมดุลไพบูลย์ค่ะผอ.กกต.จังหวัดนครศรีธรรมราชก็ได้เผยถึงการเลือกตั้งซ่อๆในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยคะแนนย่างไม่เป็นทางการประกาศออกมาแล้วทั้งสิบเขตนะคะพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยได้ไปหกที่นั่งพรรคพลังประชารัฐหนึ่งที่นั่งภูมิใจไทยสองที่นั่งแล้วก็รวมไทยสร้างชาติอีกหนึ่งที่นั่งส่วนผู้ที่ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งย่างไม่เป็นทางการถือว่าในครั้งนี้ค่ะชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชได้ออกมาสร้างประวัติศาสตร์รวมกันมีผู้ออกมาใช้สิทธิ์ถึง เจ็ดสิบห้าจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะถ้าวัดเปรียบเทียบกับในการเลือกตั้งเมื่อปีหกสองเนี่ยมีผู้ออกมาใช้สิทธิ์ เจ็ดสิบสองจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เพิ่มจากเดิมค่ะแสดงให้เห็นถึงความตื่นตัวทางการเมืองแล้วก็แรงศรัทธาในระบบประชาธิปไตยค่ะ
อืม อืม ครับส่วนเรื่องการร้องเรียนต่างๆเกี่ยวกับการกระทำผิดการเลือกตั้งนะครับณกกตที่ได้รับแจ้งเข้ามาแล้วเนี่ยแยกก็เป็นสามกระทงนะครับประกอบด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับการติดป้ายไม่ถูกกฎหมายการกระทำผิดเกี่ยวกับการให้เงินหรือทรัพย์สินกับการกระทำผิดเกี่ยวกับการจัดเลี้ยงซึ่งรวมทั้งสามกระทงอยู่ด้วยกันเนี่ยสิบเรื่องครับแต่ก็ถือเป็นเรื่องปกติของการเลือกตั้งซึ่งเจ้าหน้าที่กำลังรวบรวมหลักฐานนะครับดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายเลือกตั้งซึ่งจะใช้เวลาในการสอบ สอบสอบสวนนะครับตามกฎหมายอยู่แล้วในเรื่องนี้ประชาชนไม่ต้องกังวลนะครับพ่ออ้อแกก็กล่าวขอบคุณประชาชนชาวโคนที่ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งครั้งนี้อีกทั้งขอบคุณภาคส่วนต่างๆทางภาครัฐเอกชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและสื่อมวลชนที่ช่วยกันทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้ของคนเป็นไปด้วยความเรียบร้อยไม่มีเรื่องเสื่อมเสียให้มาถึงจังหวัดนะครับฟังเสียงท่านผอกันเลยครับ
นครศรีธรรมราชก็จะมีผู้มาร้องเรียนร้องคัดค้านในการเลือกตั้งนะคะก็จะเป็นกระทงความผิดแยกได้เป็นหนึ่งในเรื่องของการติดตั้งป้ายนะแล้วก็ในกระทงความผิดที่สองที่ร้องมาก็คือในเรื่องของการจัดเลี้ยงแล้วก็ในเรื่องที่สามนะคะ ในกระทงความผิดที่สามที่ร้องก็คือในเรื่องของการให้เงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดอันอาจคำนวณเป็นเงินนะคะ ค่ะก็ในนามของ กกตนะคะต้องกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะที่ได้ ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าพอใจเพราะว่าสูงกว่าปีที่แล้วนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณ ทุกภาคส่วนเลยนะที่ได้ให้ความสำคัญกับการเลือกตั้งครั้งนี้และให้ความร่วมมืออย่างดียิ่งจนทำให้ ภาพรวมของการเลือกตั้งของจังหวัดนครศรีธรรมราชของเราไม่ได้มีข่าวเสื่อมเสียหรือเสียหายไปทั้งประเทศค่ะต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านณโอกาสนี้ค่ะ
นะครับ